สวัสดีค่ะ เจอกันตอนเที่ยงของทุกวันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆตอนเที่ยงเนี่ยเราจะได้มาเจอกัน อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อ๋อยก็มีสูตรหมูบะฉ่ออร่อยๆมาแบ่งปันกันนะคะ สูตรของหมูบะฉ่อวันนี้นะคะ เราจะใช้เนื้อแดงเนี่ยต่อมันหมูแข็งเนี่ยหนึ่งต่อสี่นะคะ ก็คือวันนี้อ๋อยจะใช้สันนอกในหนึ่งกิโลกรัม แล้วก็มันหมูแข็งบดละเอียดนะคะ สองร้อยห้าสิบกรัมค่ะ ก่อนอื่นเราจะบดหมูสันนอกให้ละเอียดก่อนนะคะ สันนอกอ๋อยก็บดละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวอ๋อยจะใส่มันหมูแข็งนะคะ สับละเอียดลงไป สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ มันหมูแข็งเนี่ยนะคะ คุณผู้ชมใช้มีดอิโต้เนี่ยสับเนี่ยมันจะละเอียดกว่าใช้เครื่องบดนะคะ ผสมพอเข้ากันแล้ว เดี๋ยวอ๋อยจะใส่ไข่ลงไปนะคะ หนึ่งฟอง แป้งมัน หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมแล้วก็พริกไทยโขลกรวมกันนะคะ รากผักชีเนี่ยอาจจะใช้ทั้งหมด สาม ราก กระเทียมไทยนะคะ แกะเปลือก สิบ กลีบ แล้วก็พริกไทยเม็ดนะคะ หนึ่งช้อนชา เกลือค่ะ หนึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส สองช้อนโต๊ะ น้ำตาลนะคะ ใช้ สองช้อนชาค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ทีนี้ก็บดรวมกันเลยนะคะ พอบดให้มันเข้ากันอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวอาจจะแบ่งออกมาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วเราจะนวดต่อทีละครึ่งนะคะ เพื่อให้หมูของเราเนี่ยเหนียวแล้วก็นุ่มนะคะ ส่วนนี้นุ่มเด้งแล้วนะคะ เดี๋ยวจะนำออกมานะคะ แล้วก็เอาส่วนที่เหลือเนี่ยลงไปนวดต่อค่ะ ส่วนผสมนุ่มเด้งแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจจะนำออกมาผสมกับส่วนแรก เพื่อให้ส่วนผสมเนี่ยผสมเข้ากันจนทั่วถึงนะคะ คลุกๆแค่พอให้มันเข้ากันก็พอนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ หมูบะช่ออร่อยๆของเรานะคะ วิธีการเก็บหมูบะช่อเนี่ยอ๋อยก็จะแบ่งออกเป็นถุงๆนะคะ ถุงละประมาณ สองร้อย กรัมนะคะ เอ่อ พอดีกับที่เราจะใช้แต่ละครั้งนะคะ หลังจากนั้นคุณผู้ชมก็เก็บเข้าช่องแช่แข็งได้เลยค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว บรรจุใส่ถุงซิปล็อกเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่คุณผู้ชมจะนำมาใช้ก็เอาออกมาจากช่องแข็งนะคะ วางไว้ที่อุณหภูมิห้องแล้วค่อยนำไปใช้นะคะ เมื่อมันนิ่มตัวลง หวังว่าหมูบะช่อสูตรนี้นะคะ เมื่อนำไปปรุงอาหารจะถูกปากคุณผู้ชมนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้อ๋อยด้วยนะคะ อีกช่องทางหนึ่งทาง Facebook Fanpage ครัวอ๋อยเองค่ะ